สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอุ้มอเมืองวันนี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับประจำวันที่สิบห้าเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาเปิดในราคาสามร้อยบาททุกรายการนะครับสององค์ห้าร้อย สี่องค์ หนึ่งพัน พี่ๆท่านใดปิดสี่องค์แถมให้อีกหนึ่งองค์เป็นห้าองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขยับไฟ สักครู่นะครับ อ่ามาครับ รายการที่หนึ่งนะครับรายการที่หนึ่งนะครับเป็นอ่าหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ รายการที่หนึ่ง เป็น ที่ระลึกเสาห้านะครับยี่สิบสองมีนาปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการที่สองสักครู่นะครับ รายการที่สองเป็นเหรียญอ่าพระพุทธชินราช รายการที่สองนะครับด้านหลังเป็นพระนเรศวรมหาราชนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สาม รายการที่สามเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญป่าตาล สองสี่แปดหก นะครับรายการที่สาม รายการต่อไปรายการที่สี่นะครับเป็นพระพรหมสี่หน้า ด้านหลังเป็นเข็มกัดนะครับ พิธีไหว้ครูหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับรายการที่สี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นพระอุปคุตนะครับ รายการที่ห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่หก รายการที่หกพระปิดตา รายการที่หกนะครับ ใต้ฐาน เป็นอุดชนโลงไว้นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นอาหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่แปด เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา รายการที่แปดนะครับ รายการต่อไปรายการที่เก้าเหรียญใต้ร่มเย็นหลวงปู่ทวด ปีสองห้าสองหกนะครับรายการที่เก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบนะครับ หลวงพ่อเดิม สองสี่เจ็ดศูนย์ รายการที่สิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ด หลวงพ่อทบชนแดน รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบสองนะครับเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม หลังยันนะครับปีสองหนึ่งรายการที่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สิบสาม เป็นนาคปก ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่สิบสามนะครับผม เป็นเนื้อออกสำริดเขียวหน่อยนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อลุ่ง รายการที่สิบสี่นะครับ เขย่ามีกิ่งด้วยนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบห้ารายการที่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกนะครับเหรียญหล่อไม่ทราบที่ รายการที่สิบหกนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบแปด หลวงพ่อลำวัดกลางนะครับสองสี่เก้าเก้า รายการต่อไปรายการที่สิบเก้า เหรียญพ่อทองมาถาวโล เนื้ออัลปาก้านะครับปีหนึ่งแปด รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญอาจารย์นำ รายการที่ยี่สิบนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพี เสาห้านะครับปีหนึ่งสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสอง เหรียญพ่อท่านนุ้ย สองสี่เจ็ดเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสาม พระปิดตาไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อโลหะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่ง รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า เหรียญคอน้ำเต้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหก เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เหรียญพ่อเกษมเขมโก ปีหนึ่งเจ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ด มีเข็มกัดด้านหลังนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ สองสี่แปดหนึ่งนะครับรายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบนะครับเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ รายการที่สามสิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับพระอาอุปคุต รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสอง ไม่ทราบที่นะครับเป็นอ่าเป็นพญานาคนะครับข้างบนเป็นคนนะครับพี่ ข้างล่างเป็นพญานาค รายการที่สามสิบสองนะครับ ไม่ทราบที่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสาม เหรียญกลมหลวงพ่อกันวัดพญาติการามรายการที่สามสิบสาม รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับผมเนื้ออันปาก้า รายการที่สามสิบสี่นะครับ รุ่นแรกปีศูนย์เจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้ารายการที่สามสิบห้าเป็นชินราชอินโดจีน รายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบหกเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นแรกนะครับ รายการที่สามสิบหก ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธง รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเจ็ด ไม่ทราบที่นะครับ ใต้ฐานมีรอยจานรายการที่สามสิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบแปด เป็นเหรียญรอห้าจุฬาลงกรณ์ หลวงพ่อเกษมเขมโกปีสามห้านะครับรายการที่สามสิบแปด รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเก้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค รายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบนะครับเป็นเหรียญพ่อโอภาสีนะครับรายการที่สี่สิบ สามร้อยบาททุกรายการนะครับ สององค์ห้าร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน ปิดสี่องค์แถมให้อีกหนึ่งองค์เป็นห้าองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดพระปิดตาไม่ทราบที่ สีทองแดงเถื่อน รายการที่สี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสองนะครับเป็นพระ ยอดธงองค์ใหญ่นะครับ เนื้อโลหะ รายการที่สี่สิบสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสาม เป็น พระนางกวักพิมพ์ปั้น ไม่ทราบที่นะครับรายการที่สี่สิบสาม แปลกๆนะครับพี่ ใต้ฐานมีรอยจาน รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ เหรียญหลวงปู่ทวดปีสองห้าสองศูนย์นะครับ รายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบห้า เหรียญกนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการที่สี่สิบห้าปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินกุท่ามะไฟ รายการที่สี่สิบหก รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเจ็ดเหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่สี่สิบเจ็ด ปีหนึ่งเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติการามนะครับ รายการที่สี่สิบแปดด้านหลังเป็นขอเบ็ดนะครับเนื้ออันปากา รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเก้า เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา รายการที่สี่สิบเก้านะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบนะครับเหรียญรอห้าจุฬาลงกรณ์ รายการที่ห้าสิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ห้าสิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบสอง ไม่ทราบที่นะครับรายการที่ห้าสิบสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบสาม เป็นพระพรหมสี่หน้า องค์เล็กนะครับพี่เป็นเหรียญอาร์มพระพรหมสี่หน้ารายการที่ห้าสิบสามด้านหลังรอยจานเต็มนะครับ นี่ครับ รายการที่ห้าสิบสามนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบสี่ ไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผมเขาทำบุญนาครายการที่ห้าสิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบหก นาคปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับรายการที่ห้าสิบหกไตรมาสหนึ่งแปด รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบเจ็ดเสมาแปดรอบ ปีหนึ่งแปดนะครับ รายการที่ห้าสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด เป็นรูปหล่อพ่อทองสุขนะครับ รายการที่ห้าสิบแปด รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบเก้า หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า ถักลวดนะครับ รายการที่ห้าสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่หกสิบรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ รายการที่หกสิบ ใต้ฐานมีรอยจานนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เอาไฟดับสักครู่นะครับพี่ รายการที่หกสิบเอ็ด พระปิดตา รายการต่อไปนะครับรายการที่หกสิบสองเหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่หมุนนะครับเหรียญนางกวักโภคทรัพย์รายการที่หกสิบสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่หกสิบสาม หลวงพ่อแดงนะครับพุทธซ้อนหลวงพ่อเจริญ รายการที่หกสิบสามเนื้ออัลปาก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่หกสิบสี่รายการที่หกสิบสี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลังยันห้านะครับรายการที่หกสิบสี่ รายการต่อไปรายการที่หกสิบห้าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีหนึ่งเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่หกสิบหกหลวงพ่อโสธร พิมพ์สองหน้านะครับรายการที่หกสิบหก รายการต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อกล้วยนะครับวัดบ้านแครายการที่หกสิบเจ็ดปีหนึ่งห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่หกสิบแปด เหรียญพ่อเกษมเขมโก ปีหนึ่งเจ็ดนะครับเนื้ออัลปาก้า รายการที่หกสิบแปดนะครับรายการต่อไปรายการที่หกสิบเก้า เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับ รายการที่หกสิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดสิบ รายการที่เจ็ดสิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้ออัลปาก้ารายการที่เจ็ดสิบ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเป็นชินราชใบเสมาฐานสูงนะครับเนื้อชิน รายการที่เจ็ดสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อชิน รายการที่เจ็ดสิบสอง รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับรายการที่เจ็ดสิบสาม รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่นะครับเป็นชินราชอินโดจีนอีกหนึ่งองค์นะครับรายการที่เจ็ดสิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดสิบห้า ไม่ทราบที่นะครับพี่ เนื้อหาเก่ามาก รายการที่เจ็ดสิบห้านะครับ นี่ครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกเป็นยอดธง รายการที่เจ็ดสิบหกนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดสิบเจ็ด หลวงปู่หมุน ต่อโค้ด เลขหนึ่งตรงสังกตินะครับรายการที่เจ็ดสิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดสิบแปด เหรียญพระพรหมสีหน้า รายการที่เจ็ดสิบแปดนะครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้า เป็นเหรียญพระพุทธชินสีห์นะครับ รายการที่เจ็ดสิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบ รายการที่แปดสิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ดเป็นเหรียญอ่าหลวงปู่เผือกนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรายการที่แปดสิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบสอง เหรียญกลมรุ่นแรกหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้า รายการที่แปดสิบสองนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบสาม เป็นพระชัยวัฒน์ รายการที่แปดสิบสามนะครับ เขย่ามีเสียงกิ่งด้วยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบสี่ เป็นหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีหนึ่งสาม รายการต่อไปรายการที่แปดสิบห้า เป็นเหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวดนะครับ รายการที่แปดสิบห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่แปดสิบหก เหรียญหลวงพ่อคง หลวงพ่อคงวัดวังสับพลดนะครับรายการที่แปดสิบหก รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่แปดสิบเจ็ด เนื้ออัลปาก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบแปดเป็นเหรียญอาหลวงพ่อมุม รายการที่แปดสิบแปด วัดปราสาทเยอเหนือศรีสะเกษนะครับปีหนึ่งเจ็ด รายการที่แปดสิบแปดนะครับ รายการต่อไปรายการที่แปดสิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่ทวด ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิม รายการที่แปดสิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าสิบนะครับรายการที่เก้าสิบอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ รายการสุดท้ายนะครับพี่ เก้าสิบรายการนะครับผมวันนี้เก้าสิบรายการนะครับสามร้อยบาททุกรายการนะครับสามร้อยบาททุกรายการสององค์ห้าร้อย สี่องค์ หนึ่งพัน พี่พี่ท่านใดปิดสี่องค์ผมแถมให้อีกหนึ่งองค์เป็นห้าองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่พี่ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับขอบพระคุณครับ